เราบอกว่าซื้อซอยแน่เขาก็ต้องซื้อนะคะ อันไหนดี ไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้ว แต่ว่าแพมเป็นคนกินรสจัด สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับแพมมี่สุธิดาอีกแล้วนะคะ เราอยู่กับรายการกินกับใบข้าวนะคะ วันนี้เราจะพามากินก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ที่จังหวัดอุดรธานี เนื่องจากว่าเราเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากๆ คือไปที่ไหนก็ได้ขอแค่มีก๋วยเตี๋ยว เราอยู่ได้ทุกที่เลย ไปกินโอมากาเสะหรือว่าจะไปกินอะไรก็ตาม แต่เราจะไม่ลืมก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาจะน่าทานขนาดไหนนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวของเราได้แล้วนะคะแพมสั่งเป็นเส้นเล็กสองแล้วก็บะหมี่ <laughs> บะหมี่เหลืองนะคะ ไม่ได้หิวเลยจริงๆทุกคนเมื่อกี้นี้เราจะพูดให้ฟัง เราดูแต่หนังสั้นมา เราเจอพี่คนนึงแกกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างหลังแล้วพี่เจ้าของร้านแกใจดีมากๆเลย แกให้แกให้มากินฟรีตลอดเลย เพราะว่าเหมือนแบบเขาไม่ค่อยมีเงินอะช่วงนี้ก็คือโควิดเนาะมัน
ซื้อซอยได้เด้อยี่สิบบาท
เราบอกว่าซื้อซอยแน่เขาก็ต้องซื้อนะคะ อันไหนดี เอานี้ค่ะ เท่าไหร่จ้า
ยี่สิบบาทถูก
ไม่ต้องทอนครับ เอาไปหมดเลยครับ ครับ ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพูดต่อเราพูดถึงไหนแล้วเมื่อกี้เออเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้เราพูดถึงว่ามีคนมากินก๋วยเตี๋ยวข้างหลังใช่ไหมแล้วก็คือแกดูน่าสงสารมากเลย ตอนแกจะชอบมากินก๋วยเตี๋ยว แกจะชอบสั่งชามเล็กๆ
ค่อยๆถามกันได้
เจ้าของร้านหล่อมากเลยนะนี่เราพามาถ่ายคลิปนะเนี่ย เออ ไม่ได้เห็นความดีของเราเลย
เขากินไม่รอเลยอะ
เรียกเรตติ้งปะเนี่ย เอาผมไปออกรายการคุณเรียกเรตติ้งปะเนี่ย
เรื่อง
เอ้า เห็นหน้าผมในกล้องในรายการคุณเรียกเรตติ้งแฮะ target เขาดี
signature ของการกินก๋วยเตี๋ยวเรือก็คือกากหมูนะคะ
ใช่
ใส่ไปดู ปกติกินก๋วยเตี๋ยวแทบจะทุกวันวันหนึ่งสามารถกินก๋วยเตี๋ยวได้ประมาณสามคาบโดยที่ไม่ต้องกินข้าวเราจะลองไม่ชิมก่อนนะคะ เราจะกินรสชาติก๋วยเตี๋ยวจริงๆก่อนว่าเออมันเป็นยังไงอร่อยไหม อืม ไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้ว แต่ว่าแพมเป็นคนกินรสจัด ขออนุญาตใส่พริกเพิ่ม เป็นคนชอบกินรสจัดๆเนาะ
อันนี้คือของคนเดียวกี่ถ้วย
สามถ้วย
สามถ้วยกินคนเดียว
สามถ้วยเอง โอ้ยถึกใจ อยากกินก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ พาน้องไปกินอาหารญี่ปุ่น มันไม่ใช่ target ของเราเลย ต้องแบบนี้
ได้ไหม
ตอนนี้เพลงนี้แกะคิดยากสุด
เดี๋ยวลอง
หมี่เหลืองนะคะเป็นเส้นที่แคลเยอะที่สุดในก๋วยเตี๋ยวแต่เราก็ชอบ
มี
<laughs> คือเพื่อนๆหลายคนอ่ะไม่ค่อยชอบกินก๋วยเตี๋ยวหรอกเนี่ยในในกลุ่มนี้นะแต่ว่าเพื่อนกลุ่มอื่นชอบอยู่กลับกลายเป็นว่าเราก็พาเพื่อนมากินเกาเหลานะคะข้าวเปล่า
มี เส้นไง
ไม่ได้ไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวครับแต่คือ
มีมีมีรสอะไรบ้างครับ
คือบ่อยไปคือเกือบทุกวันถ้าไม่เบรก
เออ บ่อยตรงไหน จอยมาโกหกใส่ร้าย
กะทิสดอ้าวมีเผือก
ใส่ไรไม่ใส่ไรดูสิสามถ้วย
ผมจะกินยังไง
อืม เยี่ยม
ขอช้อนใหม่ได้ป่ะ
ครับ
นอกจากจะมีก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะก็ยังมีพวกไก่แล้วก็ของหวานก็มีนะคะมีนี่ ขนมถ้วย
นะ
แล้วก็มี
เสรีมาก็ไม่ได้พักเลย
มีใบบัวบกอะไรก็มีนะคะทุกคนลอดชงลอดช่องวัดเจดก็มีมีหมดทุกอย่างเลยกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเราก็กินของหวานนะคะเขาบอกว่ากินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่วันนี้เรากินขนมครกนะจ๊ะอ๋อขนมครกแบบถ้วย <laughs> เพราะว่าเราแก่เหมือนกัน ขนมถ้วย
นี่ผมมึงรายการนี้จักเสือมือเสือ
อย่าลืม สับตะไคร้ด้านบนกดกระดิ่งด้านล่างด้วยนะคะ
ติงติง
เรียกที่วางยากซะด้วย
อืมโอเคเพื่อนสอง
เติมน้ำปลาเติมน้ำปลา
หิวแหละ
หลังจากถ่ายรายการนี้เสร็จนะคะก็จะอ้วนขึ้นมาเลย
อ๋อ
อืม อร่อยมากเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านกันนะคะ
นี่ มันก็แตก
อันนี้เจ้าของร้านไหมคะพี่ ใช่ค่ะ อันนี้คือเจ้าของร้านน่าจะดีมากเฮ้ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ร้านชื่อว่าร้านอะไรคะพี่
อ่าเตี๋ยวเรือล้านช้างครับ
ทำไมต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวร้านช้างคะพี่
ก็คือล้านช้างนี่ไม่ใช่ชื่อประเทศหรืออ่ากรุงเก่าและราชธานีเก่าอะไรไม่ใช่ก็คือล้านช้างนี่คือช้างนี่คือชื่อพ่อตาครับ
รัตนโกสินทร์ ไม่ได้เป็นคนเชียงใหม่ไม่ได้เป็นคนเหนือแต่อย่างใด
ไม่ได้เป็นคนเชียงใหม่แต่แต่เคยไปอยู่เชียงใหม่ไปอยู่เชียงใหม่นานแต่ว่าพ่อตาชื่อช้างหัวล้าน
คุณช้าง
ครับคุณช้างก็เลยชื่อล้านช้าง
เอาจริงๆหนูมากินร้านนี้บ่อยมาก
ครับ
แต่อันนี้เป็นคลิปแรกเลยเพราะว่าเราเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากก็เลยอยากอยากจะรีวิวก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าคนจะชอบถามว่ากินก๋วยเตี๋ยวร้านไหนอ่ะวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวร้านไหนอะไรก็เลยแบบอยากให้คนรู้จักก๋วยเตี๋ยวเรือร้านช้าง
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าเมื่อกี้นี่หนูแอบเห็นพี่ให้อ่าคุณลุงคนหนึ่งกับน้องใช่ไหมคะเขามากินตั้งแต่
ครับ ครับใช่ใช่ ตั้งแต่ที่นี่เปิดแรกๆครับ
พี่ก็เลี้ยงตลอดเลย
ใช่เลี้ยงตลอดเลย
หล่อแล้วยังใจบุญเป็นไงล่ะราคาเริ่มต้นที่
<chuckles> ถ้วยเล็กสิบห้าบาทครับ
สิบห้าบาทสิบห้าบาทถ้าคนกินน้อยๆก็อิ่ม
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับก็สิบห้าบาทนี้ก็ไม่ใช่คำเดียวหมดนะครับหลายคำอยู่
ใช่ ไม่ ไปคำอยู่จริงๆแต่เมื่อกี้นี้กินไปสามถ้วย
<chuckles> ครับ ครับ
อร่อยมากเลยขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับยินดีมากครับยินดีที่มากที่มาแวะร้านช้างครับผม
เราจะมาแวะบ่อยๆ
ครับผม
<laughs> จบไปแล้วนะคะกับก๋วยเตี๋ยวร้านแรกของเรานะคะเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้านล่างแล้วก็อะไรนะกดกระดิ่งด้านบนกดติดตามด้านล่างด้วยนะคะบ๊ายบาย